สวัสดีครับท่านสมาชิกแฟนเพจที่เคารพทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมตาล่าเป้าท่านนี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลละสามคู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้โดยนี้ค่ำคืนวันพุธเนี่ยก็ยังมาจาก ยู เอฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกล้วนๆเหมือนเมื่อวานนะฮะโดยคู่แรกไปที่เวลาตีสามกันก่อนในกลุ่ม ดี นะครับเราไปดูอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมทีมอันดับสามของกลุ่มนะครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางอตาลันตาทีมรองจ่าฝูงนะครับโดยเจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเสมอกันสองต่อสองคู่นี้นี่เป็นเกมชี้ชะตาเลยนะครับว่าใครจะเข้ารอบต่อไปตามลิเวอร์พูลนะฮะ ไปดูที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับอาแจ็กซ์เนี่ยชนะสามแพ้สองครับล่าสุดแพ้ทเวนเตอร์มาสองประตูต่อหนึ่งส่วนทางอตาลันตาเนี่ยชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งครับล่าสุดเสมอกับทางมิทิลันมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับวันนี้จากข้างหลังจะมีทางดาลิบลินครับตรงกลางจะมีทางดูซันทาดิชปั้นเกมโดยหน้าเป้าจะเป็นทางลาซิน่าตราโอเร่นะครับส่วนทางอตาลันตาในข้างหลังจะมีทางราฟาเอลโตลอยครับตรงกลางจะมีทางหลุยส์มูเรียลโดยหน้าเป้าจะเป็นทางดูวันซาบาต้าครับคุณต้องบอกว่าอาแจ็กซ์ไม่ค่อยดีครับสะดุดแพ้มาสองเกมติดๆแล้วแล้วที่สำคัญในเกมยุโรปเนี่ยในบ้านไม่ใช่จุดเด่นของพวกเขาด้วยนะฮะต้องมาเจอกับอตาลันตาที่ตกไปพอสมควรในช่วงหลังๆแต่ว่าเกมเยือน ในแชมเปี้ยนส์ลีกในซีซั่นนี้ค่อนข้างจะดีลิเวอร์พูลรู้ดีนะครับเพราะฉะนั้นดูแล้วอตาลันตาเนี่ยแม้ว่าจะมาเยือนแต่ผมมองว่ายังดูขี่กว่านิดให้มองไปที่ทีมเยือนครับผมมองว่าอตาลันตามีโอกาสบุกมาเบียดได้นะครับผมมองว่าอตาลันตาจะเบียดเอาชนะแจ็กซ์ได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับคู่ที่สองเรามาที่กลุ่ม B กันในเวลาตีสามไปดูเรอัลมาดริดเป็นเกมชี้ชะตาเหมือนกันนะครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางบรูเซียมึนเช่นกลัดบักทีมจ่าฝูงของกลุ่มนะฮะโดยเจอมาเกมล่าสุดเนี่ยเสมอกันสองประตูต่อสองไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับ มาดริดเนี่ยชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับล่าสุดเอาชนะเซบีย่ามาหนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนทางกลัดบักเนี่ยชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับล่าสุดเสมอทางไฟรบวกมาในบุนเดสลีกาสองประตูต่อสองครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่ครับว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับเรอัลมาดริดเนี่ยข้างหลังวันนี้จะได้ทางเซร์คิโอรามอสกลับมานะครับตรงกลางจะมีทางมาโกอาเซนซิโอหน้าเป้าก็จะเป็นทางคาริมเบนเซม่านะครับส่วนทางกลัดบักเนี่ยข้างหลังจะเป็นทางนิโกเอเวดี้ครับตรงกลางจะมีทางลาสตินเดลโดยหน้าเป้าจะเป็นทางมาคัสตูรามครับคุณต้องบอกว่ามาดริดต้องบอกว่าบังคับชนะสถานเดียวถ้าคิดจะเข้ารอบต่อไปนะครับและที่สำคัญคือตัวหลักพวกเขากลับมาครบพอดีเลยในเกมนี้นะครับได้ทั้งรามอสกลับมาได้ทั้งดานิคามาคาวกลับมาด้วย แล้วก็ล่าสุดบุกไปชนะเซบีย่าได้ถึงบ้านน่าจะเรียกความมั่นใจได้พอสมควรตัวกลัดบักเนี่ยแค่เสมอก็เข้าเพราะเข้ารอบแล้วนะครับแต่ว่าอ่อนประสบการณ์กว่าทางเรอัลมาดริดเยอะแล้ววันนี้มาเยือนมาดริดเนี่ยไม่ใช่งานง่ายแน่นอนนะครับและเกมเยือนเนี่ยก็แพ้มาสองเกมติดๆแล้วเพราะฉะนั้นดูแล้ว แม้ว่าจะดูยากหน่อยแต่มองว่าเรอัลมาดริดจะทำได้ครับด้วยการเปิดบ้านเอาชนะกลัดบักได้สามประตูต่อหนึ่งเข้ารอบต่อไปครับคู่สุดท้ายแล้วกลับมาที่กลุ่ม ดี คู่ที่ไม่มีผลอะไรกันแล้วนะครับในเวลาตีสามไปดูมิทิลันครับทีมอันดับสี่ของกลุ่มนะครับจะเปิดบ้านเจอกับทางแชมป์กลุ่มว่าที่นะฮะอย่างลิเวอร์พูล โดยเจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นทางลิเวอร์พูลเอาชนะมิทิลันสองประตูต่อศูนย์ครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับมิทิลันเนี่ยชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับล่าสุดเอาชนะเวเจนมาสองประตูต่อศูนย์ในเกมลีกของพวกเขานะครับส่วนทางลิเวอร์พูลเนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สามครับล่าสุดเอาชนะวูฟแฮมตันมาสี่ประตูต่อศูนย์ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับ มิเทลันเนี่ยด้านข้างหลังจะมีทางดานนี่โฮชนะครับตรงกลางจะมีทางอาเวอร์มาบิลโดยหน้าเป้าจะเป็นทางโซรีกาบาครับส่วนทางลิเวอร์พูลเนี่ย ข้างหลังจะเป็นทางโจเอลมาติปตรงกลางจะมีทางทาคุมิมินามิโนะข้างหน้าก็น่าจะเป็นทางเดียโกโจต้าแหละนะครับพวกนี้ต้องบอกว่ามิทลันหมดลุ้นไปแล้วอย่างที่บอกครับแค่เล่นให้ครบครบโปรแกรมไปก็พอนะครับส่วนทางลิเวอร์พูลเนี่ยวันนี้โรเตชั่นส่งสำรองลงค่อนข้างเยอะแต่ว่าผมมองว่าทดแทนกันได้และที่สำคัญคือพวกดาวรุ่งเนี่ยกระหายอยากจะเล่นเพื่อโชว์ผลงานให้คล็อปได้เห็นนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่า มิทิลันเนี่ยคู่นี้สู้ไม่ได้อยู่แล้วแถมไม่เอาแล้วด้วยไม่น่าจะรอดครับผมมองลิเวอร์พูลจะบุกมาชนะได้ถึงบ้านสองประตูต่อหนึ่งครับสรุปตาลาเป้าทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกอาจากอัมสเตอร์ดัมครับจะเล่นในบ้านแพ้กับทางอาตาลันตา ศูนย์หนึ่ง ครับคู่ที่สองครับเรอัลมาดริดจะทำได้ครับเอาชนะเมอร์เชนมินเชนกลัดบักสามประตูต่อหนึ่งผ่านเข้ารอบต่อไปครับและคู่สุดท้ายครับมิทลันที่ไม่เอาแล้วครับวันนี้จะเปิดบ้านแพ้กับทางลิเวอร์พูล หนึ่งสอง ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับอยากจะอัปเดตร่วมสนุกอะไรกันในการแอดไลน์มาที่แหละ Rich ขีด Rich นะครับเนี่ยนะฮะรับรองไปเลยคุณได้อัปเดตสนุกกันทุกวันนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ